สวัสดีคนราศีกรกฎทุกคนด้วยค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Love Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ healing ฮิวใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คนราศีกรกฎเป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์คุณจะเป็นยังไงในเรื่องของความรัก มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธิจ้า ใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะ Easter Egg Tarot นะคะ ตาไว้ตรงนี้นะ โอเค มาขอเช็คพลังขายของแป๊บหนึ่งกอไปได้เลยนะคะ ตามีหินแท้เสริมดวงนะคะ ทุกๆการสั่งซื้อพี่หินจะมีของแถมไปให้ด้วยเป็นพวงกุญแจอันเล็กนะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจขาย มีแหวน แล้วก็มีกำไลข้อมือนะคะ เริ่มต้น 69 บาท ไม่รวมเดินทาง แล้วก็มีขายพี่ไพ่ Oracle นะคะ มีพี่ไพ่ Oracle 66 ใบ keyword ภาษาไทยภาษาอังกฤษ ซื้อกับตาจะถูกหน่อย ซื้อตะกร้าปักตะกร้าได้เลยนะคะ ของตาก็ 888 ไม่รวมเดินทางด้วยนะจ๊ะ โอเค รวมถึงขายคอร์สสอนไพ่ทาโร่นะคะ มีคอร์สสอนไพ่ทาโร่แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ แล้วก็มีคอร์สสมาธิ2คอร์สนะคะ เป็นแบบคลิปใน YouTube คอร์สปลดล็อกเยียวยาปมความรัก ดึงดูดรักแท้กับคอร์สเยียวยาปมการเงิน เพื่อดึงดูดเงิน ก่อนจะไปดึงดูดอะไรเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะ โอเค คอร์สละ 2323 จ้า โอเค มาดูพลังงานของคนที่โสดหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานคนโสดหน่อย โอ้ พี่ไพ่ไข่กับสับยากแม่ พลังงานคนโสด คุณรอให้ใครกลับมา หรือไม่ก็คุณก็รอคู่ของคุณ คนที่ถูกต้องเมื่อถึงเวลานะคะ ไม่งั้นคุณก็เป็นโสด 1 พลังงาน energy ของคนที่เป็นโสดเนี่ย คุณอาจจะมีคนที่อยู่ในใจแล้วถ้าไม่ใช่คนเนี้ย คุณบอกตาว่าคุณก็ไม่เอา คุณก็เป็นโสดต่อไป มีใครบางคนที่คุณมีความเชื่อมั่นว่ามันมีคน สักคนหนึ่งที่ถูกกำหนดมา แล้วคุณอาจจะเจอแล้วก็ได้ แล้วก็แบบอยู่ในช่วงของการ อยู่กับตัวเองได้ เรียนรู้ตัวเอง พัฒนาตัวเอง หรือว่าไปข้างหน้า ศึกษาอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ไม่ได้รีบร้อนที่จะต้องมีใคร ถ้าถึงเวลามีมันก็จะมีนะคะ คุณเชื่อมั่นในเวลาใน divine timing ในโชคชะตาของคุณ โสดแบบรักตัวเอง นี่คือโสดแบบกรกฎที่เข้ามาดู ดีมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันต่อ พลังงานของคนที่มีคู่เป็นยังไงคะ โสดกับมีคู่ไปด้วยกันเด้อ คุณอยู่กับคู่กรรมเหรอ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความเจ็บปวดนะคะ เช่น คุณไปเจอคนคนหนึ่ง แต่ว่าคนคนนี้ มันมาช้า กว่า คนที่คุณ แต่งงานไปแล้ว คนเนี้ย คนที่คุณรู้สึก โอ้ มันรู้สึกเลยอะ คุณตาคนเนี้ยแบบบอกได้เลยว่ารู้สึก กับคนนี้นะ แต่ว่ามันอาจจะอยู่ในเวลาที่ไม่ถูกต้องหรือถูกที่ถูกเวลามากนัก นะคะ กับคนคนนี้ มันทำอะไรไม่ได้มากนัก แล้วก็ต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เช่นบางคนแต่งงานไปแล้ว แล้วก็ คือมันขยับได้ยากนะคะ อาจจะเป็นแบบว่ามองดูอยู่ไกลๆ หรือ support อยู่ไกลๆก็ได้นะคะ หรือบางคนอดทนอยู่ในความสัมพันธ์บางอย่างที่มันก็ไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนกับรอเวลาบางอย่างอยู่ ที่จะให้มันไม่ไหวก่อนมั้ง มันถึงจะไปได้ ใช่ไหม บางคนอาจจะมีลูกกับความสัมพันธ์ของคุณด้วย ถ้าคุณบอกตาว่าคุณตาเราไม่ได้สนใจคนอื่นเลยนะอะไรเงี้ย มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ แต่คุณขยับไม่ได้เพราะว่าคุณมีลูกกับเขา หรือไม่ก็ไม่กล้าที่จะพูดบางอย่างออกไป แล้วก็ต้องทุกข์ทนก็ได้นะคะ มีความสุขไหมอ่ะ คุณอดทนอยู่อ่ะ มันไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่นะคะ แต่ต้องบอกแบบนั้น ตาเป็นรูปไข่เนี่ย ตาก็จะอ่านไพ่ตามที่พี่ไพ่ออกมานะ จะตั้งจะกลับ ตาก็อ่านตามนั้นนะคะ อ่านตาม reverse หรือว่า ปกติ ขอดูหน่อย ขอดูความรักเลยค่ะ ไม่ใช่สิ พลังงาน ความคิดของคนที่มีคู่นะคะ คุณคิดกับเขายังไง เขาคิดกับคุณยังไง อันนี้มันไม่กลับ อันนึงอะ โอเค เขาคิดกับคุณยังไง คุณคิดว่าเขาไม่เต็มที่กับคุณ คุณคิดว่า เขาทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเจ็บปวด ไม่ยอมเปลี่ยนบางอย่างสักทีหนึ่ง คุณคิดว่าเขาเป็นคู่กรรม <laughs> หรือไม่ก็แบบมันเป็นเวรกรรมอะไรวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแบบนั้น สำหรับฝั่งเขาเหรอ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ หมายถึง คุณไม่พูดเหรอ ในความสัมพันธ์น่ะ คุณไม่พูดว่าคุณไม่กล้าพูด คุณขี้กลัว แต่เขาก็โอเคกับคุณมันเป็น The World อะ มันก็มีความแบบ เราก็โอเคกับเธอนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตาไม่รู้ว่าคุณถามถึงคนไหนอะ แต่ว่าคนคนนี้มองคุณว่าคุณนิ่งๆกับเขา แต่ว่าคุณเป็นคนที่ดูใจดีนะ แต่ในขณะเดียวกันดูเหมือนคุณชอบคิดอะไรอยู่คนเดียว หรือเป็นคนที่คิดมาก นะคะ The Moon เนี่ย หรือมันมีความอะไรบางอย่างที่เขารู้ลึกๆข้างในว่าคุณคล้ายๆเขา คุณดูเป็นตัวของตัวเอง ฝั่งคุณดูเหมือนไม่ค่อยพูดมาก เท่าไหร่ หรือคุณมีความคล้ายเขาก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ตาขอดูหน่อยว่าในเดือนกุมภาพันธ์คนโสด ความรักของคุณเป็นยังไงคะ จะมีคนเข้ามาหาคุณแต่ว่าคุณไม่เอาเขา เพราะคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการดึงดูดคนเข้ามา แต่ว่าคนที่คุณปรารถนามันยังไม่มาแค่นั้นเองก็ได้ นะคะ คุณก็อยู่ในพื้นที่ตัวเองต่อไป หรือดูต่อไปหรือรอต่อไป คราวนี้ ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีคู่เนาะ ตาไม่รู้หรอกว่าคุณจะมีคนในใจหรือว่าไม่มี สิ่งที่ตาอยากจะบอกก็คือว่า คุณอยากมีจริงๆเปล่า บางคนนะคะ บอกว่าอยากมีคู่ แต่แบบใจรู้สึกว่า เวลามีคู่แล้วกลัวจะขาด อิสรภาพ หรือขาดการเป็นตัวเอง คุณก็จะไม่มีสักที มันมีความย้อนแย้งกันอยู่ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนที่ปรารถนาที่จะมีคู่ แต่ว่ายังไม่มีใครในหัวใจเนี่ย คุณต้องไปทำความเข้าใจตัวเองก่อนอย่างที่ตาบอก ถ้าเราไม่รู้จักตัวเอง เราจะไม่สามารถดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาได้ เพราะพลังงานของเรามันจะดึงดูดสเปะสปะ แล้วมันก็ไม่ได้ในสิ่งที่เราหวังสักทีนะคะ มีคนเข้ามานะ แต่มันดูไม่ชัด เท่าไหร่ ดูเป็นคนที่ คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ล่ะ อยู่ตัวเองสนุกกว่าคน โสด สำหรับคนมีคู่เป็นไงคะ ตกลง คนนี้เขามีคนกี่คนน่ะ คุณเป็นตัวเลือกไหม หรือ มันจะมีใครวนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ คนที่คุณคิดถึงเนี่ย ตาไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องความรักหรือเปล่ามันอาจจะเป็นคนที่มันเคยทำไม่ดีกับคุณน่ะ เอาไว้แล้วเขาก็วนกลับเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ นะคะ แล้วก็ไม่ชัดเจนเหมือนเดิมมันมีความเจ็บปวดบางอย่างเกิดขึ้นหรือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันจะพัง มันอาจจะเป็นใจของคุณหรือมันอาจจะเป็นตาขอดูหน่อย Queen King โอเค หนึ่งถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์บางอย่าง ที่คุณอดทนอยู่ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่โอเค นะคะ แล้วคุณไม่สามารถที่จะเก็บซ่อนมันต่อไปได้แล้วเพราะฉันรักตัวเอง คุณจะเลือกที่จะกล้าเริ่มต้นอะไรบางอย่างซึ่งตาไม่รู้มันคืออะไร ที่มันทำให้ชีวิตคุณน่ะ มันดีกว่านี้ฉันไม่อยากเป็นคนคิดมากแล้ว อะไรแบบนี้ค่ะ ดูแล้วมันจะดูไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีการพูดคุยกันก็ได้นะ ที่มันจริงๆจังๆสักทีนึง ให้มันแตกก็แตกไปเลยโว้ย ขอดู Tower หน่อยดิ ขอดูอีกรอบ เนี่ยมันต้องรู้อะไรบางอย่างมันมีอะไรบางอย่างเปิดเผยนะคะแล้วจะมีอะไรบางอย่างเริ่มต้นใหม่ อะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยคุณกลัวอะไรอยู่อ่ะ คุณกลัวอะไรอยู่ มันถึงเวลาแล้วนะจ๊ะ มันถึงเวลาแล้วนะจ๊ะ ที่ความถูกต้องมันจะบังเกิดนะจ๊ะซึ่งตาไม่รู้การวนกลับมามันมีไพ่ควีนสองคนเนี่ย คุณจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้หรือผู้หญิงคนเก่าของเขาวนกลับมาหรือมีอะไรวนกลับมาแล้วคุณจะเป็นยังไงคะ คุณก็อาจจะอยู่ตรงนั้นต่อไป แต่ว่าคุณก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คุณใจดีกับเขามาพอแล้วอ่ะ เช่นคุณเป็นตัวเลือกให้กับเขา เขามันมักมากไม่รู้จักพอ คุณก็วนกลับมาหามันทุกที แต่วันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เดือนแห่งความรักเนี่ย หรือเดือนแห่งความร้าว บอกตามมาสิ คุณก็อาจจะไม่ยอมแล้วก็ได้อะค่ะ ตาบอกก่อนนะ การที่คุณเจอคนที่ไม่ดีอะค่ะ แล้วคุณยังยอมอยู่ตรงนั้นน่ะ คุณต้องถามตัวเองนะเพราะอะไร ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคย support เราทางใจบางอย่างมาก่อน เขาเคยดีมาก่อน แต่ความดีตรงนั้นน่ะมันนานยังอะ เขาโกหกคุณไปกี่ครั้ง อันนี้ตายกตัวอย่างให้ฟังนะ แล้ววันนี้ถ้าคุณยังคิดว่าเขาจะเปลี่ยนได้ เช่นมันเคยสัญญากับเราแบบนี้แล้วมันทำไม่ได้อะ ถ้ามันทำไม่ได้แล้วคุณคิดว่าในปีข้างหน้าเนี่ยมันทำไม่ได้มา10ปีเนี่ย ในปีข้างหน้ามันจะทำได้ไหม ตาก็ไม่ได้จัดใคร แต่ว่าคุณต้องดูเอง มันไม่ใช่ว่าคุณจะไปมีคนใหม่หรือว่าตัดกับคนนี้ไม่ได้ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ ถ้าคุณชัดมากพอ คุณจะเป็นควีนดาบที่ ฉันก็เลี้ยงดูตัวเองได้ ฉันก็อยู่คนเดียวได้ ทุกอย่างมันต้องใช้ความแข็งแกร่ง ใช้เวลาจริง แต่ถ้าไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอมไปเรื่อยๆตลอดอ่ะ คุณจะดึงตัวเองออกมาได้ คุณจะเป็นจิตวิญญาณที่ใหญ่ เป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วเป็นกายหยาบที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แต่ถ้าคุณยอมอยู่ตรงนั้น แล้วคุณก็รู้ว่าคุณทุกข์อ่ะ ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง ถ้าวันนี้ตื่นแล้ว แต่ยังโดนดึงกลับอยู่ เป็นเพื่อนกับตัวเองแล้วบอกว่าไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่จนกว่าคุณจะทำมันจนได้ แต่อย่าเอาใหม่แล้วมาบอกว่าทำไม่ได้หรอก ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ นอกจากสิ่งที่คุณบอกว่าไม่ได้ โอเคไหมคะ เก็บทำไมอีกแถวหนึ่งเนี่ย อ่ะ คนโสดอีกหนึ่งแถว เป็นควีน เป็นคิง ก็อย่าไปเอาเด็ก ไม่ใช่หมายถึงว่าอายุน้อยนะ อย่าไปเอาลูกมานะคะ ยังไม่ถึงเวลาของคุณที่มันจะเจอหรือศีลเสมอ เอาจริงนะ คำว่าศีลเสมอ คุณเจอคนที่ศีลเสมออยู่แล้ว คุณเป็นยังไงคุณได้แบบนั้น พลังงานข้างในถ้าคุณรู้จักตัวเองคุณได้แบบนั้น คุณรู้จักตัวเองไหมอีกเรื่อง คุณน่าจะต้องไปโฟกัสเรื่องเงินกับเรื่องงานก่อนนะคะ ถึงจะมีคนเข้ามาคุณก็คุยได้นะ แต่ฉันจะไม่ตกลงปรงใจกับใครทั้งนั้นอ่ะ ฉันโฟกัสเรื่องงานหรือความสำเร็จนะคะ ขอดูคนที่มีคู่หน่อย ถึงเวลาที่ต้องสู้อ่ะ ถึงเวลาที่ต้องออกมาหรือตัดสินใจบางอย่างหรือจะไปทางไหน คุณเก่งคุณทำได้นะคะ ตาไม่รู้คุณเจอกับอะไรอ่ะ แต่ว่าตาเป็นกำลังใจให้ ทุกอย่างมันต้องนับหนึ่ง ถ้าไม่นับหนึ่งมันจะอยู่ที่ศูนย์ไปตลอด ถ้าคุณนับหนึ่ง มันจะมี2 3 4ตามมา แต่ถ้าคุณนับหนึ่งแล้วคุณไปศูนย์เนี่ย อย่างน้อยคุณก็เคยนับหนึ่งไง แต่มันต้องลองนับหนึ่งก่อน ลองไปเรื่อยๆ ลองไปจนกว่าจะออกมาได้ ทุกๆครั้งที่เราออกมาไม่ได้ เฮ้ย เรายังรักตัวเองไม่มากพอว่ะ ใส่ความรักตัวเองเข้าไปอีก เราทำได้ดิวะ เชียร์ตัวเองเลย ไม่มีใครเชียร์เราเชียร์ตัวเองนะคะ โอเค ขอดูคำแนะนำคน โสด รักตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดว่าตัวเองมีไม่มีคู่ คิดว่าตัวเองมีความสุขไปเรื่อยๆ อยู่ในเส้นทางตัวเองไปเรื่อย เติมตัวเองเต็มไปเรื่อยๆ ไม่มีที่คุณจะไม่มีคู่หรอก มันอยู่ที่เวลานะคะ อย่าไปเชื่ออะไรที่มันไม่ควรเชื่อ บางคนเนี่ยหมอดูทักว่าไม่มีคู่หรอก ตาก็จะบอกโอ้ มันคือความเชื่อก้อนใหญ่ๆนะคะ เลือกจะเชื่อด้วยเด้อ ขอดูไพ่แนะนำคนที่ มีคู่ค่ะ ถ้ามันจะต้องจบก็คือต้องจบ คุณก็ต้องปล่อยให้มันจบนะคะ นะ ความรัก พื้นฐานของมันคือต้องรักตัวเองก่อน ถ้าเรายังรักตัวเองไม่ได้เนี่ย ยังไม่เต็มในตัวเองเนี่ย คุณจะไปรักคนอื่น แล้วมันก็ขาดอยู่ดี เหมือนเวลาคุณไม่รักตัวเองจริงๆ แล้วคุณไปดึงคนมา เขาก็ไม่ได้รักคุณจริงๆเหมือนกัน เขาก็ต้องการให้คุณไปเติมความรัก พอคุณไปเติมเขาแล้วมันอยู่ไหมอ่ะ มันก็ไม่อยู่เพราะมันรักตัวเองไม่เป็นไง ไอการรักตัวเองก็พูดมาเยอะแล้วเนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่าเติมตัวเองให้เต็มเนี่ย เหมือนแก้วอะ ถ้ามันล้นมันจะให้ได้นึกออกปะ โดยที่ไม่คาดหวังเหมือนคุณมีเงินเยอะอะ คุณมีเงิน100,000เพื่อนยืม500คุณจะให้ไปเลยอะ ถ้าคุณมีความรักที่ไม่ดี แล้วคุณรักตัวเองใช่ปะ คุณจะไม่บอกว่าทำไมฉันถึงเจอแบบเนี้ย ทำไมฉันชีวิตฉันมันถึงเฮงซวยแบบเนี้ย คุณจะไม่พูดแบบนี้ค่ะ คุณจะคิดว่าอ้าว แสดงว่าพลังงานแกมันไม่เหมาะกับฉันไง มันคนละมุมมอง มันคนละแบบ ไพ่แนะนำคนที่โสด คนที่มีคู่ เอาความ สิ่งที่คุณเป็นน่ะ ในเรื่องของคู่หรือในเรื่องใดๆก็ได้นะคะ ที่คุณเก่งน่ะ ไม่ใช่เอาความโกรธ มาใช้นะ แต่เอา บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกเชิงลบอะค่ะ เอามาเป็นแรงผลักดันในเรื่องทุกๆเรื่องที่มันมีความเกี่ยวโยงในชีวิตทุกอย่างเลย ให้มันเป็นมุมที่มันไม่ลบ ให้ได้นะคะ สำหรับไพ่แนะนำคนที่มีคู่ก็คือว่า คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงปลดล็อกชีวิตบางอย่าง มีการเยียวยาตัวเอง มีการเติมเต็มตัวเอง ทำให้คุณได้เจอเส้นทางที่มัน จริงแท้และสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะฟื้นคืนเติมเต็มตัวเองบางอย่างสำหรับคนที่มีคู่ตาเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Love Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ